เสียงไม่ดังนะครับ เพราะเขาเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผม นี่ครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็น้ำหนักเบานะครับเบามากเลยนะครับ เนี่ยจับมือเดียวเลยเบา วันหยุดมีแต่ไปเที่ยว ไม่ได้มาดูแลหญ้าหน้าบ้านเลย เละเลยครับ ครับ นี้นะครับ ยางโจก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ ยางโจก็ จะมาตัด หญ้าอยู่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ตัดใบตะไคร้นะครับ ก็ได้เครื่องตัดหญ้ามาใหม่นะครับ ผมเป็นเครื่องตัดหญ้า มือถือนะครับ ของใช้ไฟฟ้าตัวเนี้ยไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ ก็ เบามากเลยนะครับ เนี่ยจับมือเดียวเลยเบา นะครับมีตัวนี้ก็จะเป็นตัว control นะครับ ก็เป็นตัวมือจับสวิตช์นะครับ เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ผม นี่ก็จะ ตัวนี้ก็จะเป็น ใบมีดนะครับ ผม นะครับ อันนี้ยางโจใช้ใบมีดตัวตรงนะครับ ผม มาดูกันว่ามันใช้ยังไงนะครับ ก็ อะไรเนี่ย นี่คือแบต มาดูเลยครับ ก็จะเป็นแบตเขียนว่าอะไรเนี่ย เป็นแบบแบตไอออนอะไรเนี่ย338เอ้ย388 High Capacity Lithium Battery ว่างั้นนะครับ ก็ชาร์จมาแล้วนะครับก็เสียบชาร์จเข้าชาร์จเข้ารูนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่น้ำหนักเบานะครับ เวลาใช้งานก็ จะเสียบเข้าร่องอย่างนี้นะครับ ชับเหมือนสว่านแบตทั่วๆไปนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกปุ่มนะครับผมก็คือว่า ต้องสัมผัสตัวนี้แล้วค่อย กดนะครับ มันค่อยจะหมุนนะครับผม ความยาว อันนี้ก็จะเป็นมือจับนะครับผม มือจับก็ปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ ตามถนัดตามสรีระของแต่ละคนนะครับ เนี่ยเห็นไหมสามารถเลื่อนเข้าออกได้ คนช่วงแขนยาวแขนสั้นไม่เท่ากันนะครับ ออกมาแล้วก็ล็อกก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม สไลด์นะครับ สามารถสไลด์เข้าออกได้นะครับ นี่ก็ดันขึ้นแล้วก็ ปรับได้นะครับ ตัดกิ่งไม้ตัดพุ่มไม้อย่างเงี้ย ยังไงก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ สะดวก แต่ว่าการใช้งานนะครับ ก็จะจับท่าประมาณนี้ นิ้วเราก็จะสัมผัสที่ปุ่มตรงนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ดันเข้าไป ดันปุ่มตรงนี้นะครับ เข้าไปโดยใช้นิ้วชี้แล้วก็ กำนะครับกำก็หมุน นะครับผมมันก็จะหมุนประมาณนี้นะครับ สรุปก็คือน้ำหนักเบานะครับ มาดูวิธีการใช้งานมันเลยนะครับผมเริ่มตัดแล้วครับผม ก็ เสียงไม่ดังนะครับ เพราะเขาเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผม นี่ครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ โอ้โห อาจจะ ไม่ รอบเครื่องอาจจะไม่ได้จัดเหมือนที่เป็นเครื่องยนต์นะครับ แต่ก็ถือว่าเอามาใช้งานนะครับ ตัดประจำบ้านได้นะครับ ตัด พวก กิ่งไม้ใบหญ้านะครับ ประจำบ้านนะครับ ใบเลื่อยเขาก็จะมีใบสำหรับตัดกิ่งต้นไม้มาให้ด้วยนะครับ แต่อันเนี้ยเอามาตัดหญ้าก็เลยได้ใช้ใบตัดหญ้านะครับผม นี่ ตัดแต่งกอตะไคร้นะครับ นี่ครับผม จากลองใช้งานมาพักหนึ่งนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีกาดอยู่ตรงนี้นะครับ มันตรงนี้มันจะเป็นกาดก็คือ มันให้เรา เอียงไปทางหน้าที่มันเปิดกาดตัดได้ไปทางเดียวนะครับ ไม่สามารถตัดสายได้นะครับ เพราะว่าเคยลองตัดสายแล้ว โอ้โห โดนตัวเนี้ย ใบตะไคร้เนี่ยหรือใบหญ้าเนี่ยมันจะพัน ที่ใบมีดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวจะลองตัดสายให้ดูนะครับ ว่ามันจะพันไหม เอาแล้วไงครับเพื่อนๆ ตอนอยากให้พันดันไม่พันซะงั้นครับ โอ้โหเครื่องตัดหญ้า ตัดลื่นเฉยเลย รอบนี้ไม่พันนะครับผมก็ถือใช้งานว่าใช้งานได้ดีมากนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ถ้าเรา ตัดแล้วก็แกว่งไม่ถูกจังหวะนะครับ เขาก็จะติดหญ้ามาประมาณนี้นะครับผม ก็จริงๆแล้วเราควรไปแนวเดียวนะครับ ไปแนวเดียวแล้วก็ดึงกลับแล้วก็ค่อยไปอย่างนี้นะครับ ก็แกว่งไปทางซ้ายนะครับ จากขวาไปซ้าย จะซ้ายขวาซ้ายอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นซ้าย ซ้าย ซ้ายไปอย่างนี้ครับ เพราะว่า ตัว body เขา <laughs> มันมีตัวกาดตัวนี้นะครับ บางครั้งถ้าเราซ้ายขวาซ้ายมันก็อาจจะทำให้ ติดได้นะครับผมหญ้าพันเหมือนเมื่อกี้นี่แหละครับ ครับผม วันหยุดมีแต่ไปเที่ยว ไม่ได้มาดูแลหญ้าหน้าบ้านเลย เละเลยครับ